อืม Six of Pentacles เอ่อคนคนนี้เขาอาจจะเคยไม่ได้รับความ ชัดเจนไม่ได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์ อาจจะมีคนเอาเปรียบในความสัมพันธ์เขามาก่อนนะคะ แล้วเขาอยากหยิบยื่นความรักครั้งใหม่ อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ Eight of Cups ขึ้นมาเดี๋ยวให้ดูหน้าไพ่นะ Eight of Cups นะคะเนี่ย นะคะ แล้วก็ เนี่ย Six of Pentacles คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่คิดถึงคุณอยู่ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะ เป็นคนที่เมื่อก่อนเขาอาจจะไม่เคยได้รับความ ความยุติธรรมในความรักนะ แต่ตอนนี้เหมือนเขาอยากเริ่มต้นใหม่ กับใครสักคน อืม เป็นคนที่ แล้วตอนนี้เขาอาจจะว่างงานอยู่นะคะ หรือว่าไม่ได้ไม่ได้ทำงานหนักนะคะโอ้พลังงานธาตุน้ำมาเยอะมากนะคะ ดูดิ Knight of Cup Queen of Cup Page of Cup โอ้ เน้นหนักน้ำนะ น้ำ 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 นะคะ อืม เขาพร้อมแล้วอ่ะ พร้อมจะเป็นแม่ของลูกพ่อของลูกคุณเลย พร้อมมากนะคะ แต่เขาก็ ดูนะเขามีความรักให้คุณนะเห็นไหม The Tower แต่เขาเขาคนคนนี้คุณจะเจอเขาแบบปุบปับฉับพลันอะนะ The Tower นะ Tower อันนี้ ในหัวข้อนี้ก็จะตีแบบนี้นะคะ คุณจะเจอเขาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวหรอกคุณอาจจะไป เจอกันแบบบังเอิญอะไรโดยโดยบังเอิญอะไรอย่างเงี้ยนะคุณก็แบบชอบถูกชะตาเขาอะไรประมาณนี้นะ อืม เนี่ยไปเจอ ตอนที่เขาทำงานหรือเปล่าอะไรเงี้ย ไปเห็นไปพบเจอตอนที่เขากำลังทำงาน กำลังดีลลูกค้าหรืออะไรเงี้ยนะแล้วคุณก็อาจจะชอบเขา เออ ทำคลิปมากเริ่มปวดหัว The Fool นะคะ แต่เขาเป็นคนรักอิสระนะ เขาอาจจะเป็นคนที่ คุณอาจจะมองว่าเขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จทางด้านหน้าที่การงาน เขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ Six of Wands เป็นคนที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย Five of Wands เอ่อ Five of Wands Five Five of Wands เขาเป็นคนที่อาจจะดูครั้งแรกเนี่ย คุณอาจจะเห็นว่าเขาอาจจะมีปัญหากับคนโน้นคนนี้ไปหมดเลยแบบว่า เขาอาจจะมีปัญหากับคนรอบข้าง อาจจะมีปัญหาทะเลาะขัดแย้ง ทัศนคติไม่ตรงกับใคร เพื่อนร่วมงานหรืออะไรของเขาก็ได้นะ คุณอาจจะไปเจอเขา เขาอาจจะนี่คืออาจจะเป็นอีกด้านหนึ่งของเขานะ แต่คนคนนี้เป็นคนที่ไม่ชอบให้ถูกควบคุมนะ The Fool ขึ้นมา นะ เออก็ประมาณนี้นะคะ แต่ตอนนี้เขามีปัญหาด้านการเงินนะ หรือไม่เขาก็เพิ่งจบกับความสัมพันธ์ เพิ่งสูญเสียคนรักไปนะคะ คนคนนี้นะ ที่คุณจะเจอนะ โอเค มาดูว่าแล้วคนคนนี้ถ้าเข้ามาหาคุณแล้วชีวิตความรักคุณ จะเป็นยังไง คนคนนี้เข้ามาแล้วจะดีไหม Romance Angel นะคะสี่ สามใบ ให้กองที่สามหน่อยค่ะ Romance Angel ให้กองที่สามหน่อยค่ะ Give you the give your relationship a chance you deserve love โอ้คนนี้เป็นคู่คุณนะ soulmate Make the effort ใต้ คุณจะต้อง ถ้าคุณอยากได้คนคนนี้ แล้วคนคนนี้ก็เป็นหนึ่งใน soulmate ของคุณด้วยนะ อ่า มันขึ้นมาชัดเจนนะ soulmate นะ เป็นคู่ของคุณ คนคนนี้เป็นคนน่ารักนะคะ อืม คุณเห็นแล้วคุณก็จะหลงรักเขา Give your relationship a chance คุณกับเขาอาจจะ สามารถ สามารถเป็น partner กันได้ นะคะ ถ้าคุณให้ความสัมพันธ์นี้ ถ้าคุณแบบทำทำความสัมพันธ์นี้นะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่ดี อ่า จะมีเกิดเกิดการเปลี่ยนแปลง ความสัมพันธ์นี้จะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี ถ้าคุณความสัมพันธ์นี้มัน work นะ เขาบอก work on your partner partnership นะคะ อืม คุณอาจจะมีใจที่ตรงกันนะ เออ มาดูราศีอะไรธาตุอะไรนะคะ ที่มีอิทธิพลกับคุณกองที่สาม